แล้ว
ครับ สวัสดีครับผม
อ่า
อ่า วันนี้มา กินน้ำใต้ต่อนกันวันนี้
นานสูตรยายจ๋าพ่อบ้าน
สวัสดีครับมาบ้านใจกล้าครับผม
เร็วเร็วเร็วนะต้นเข้ามายังมีครบสามหนุ่มสามมุมเลือกเอาเด้อมือนี่ค่ะเด้อ
นี่ นี่เขาแรงมือนี่ เขาแรง ไฮไลท์เมนูเด็ดกะ
ลุยนะแจ๋วลุย
น้ำใต้ตอน
มามากินข้าวน้ำกันครับ
อ่า
ครับผมมาพี่น้อง เอฟ ซี เฮา
แม่นจ้ะ
มากินข้าวน้ำกัน
มันป
มันปูเนี่ยปลูกเองนะครับเด้ออยู่
ู
เนี่ยข้างหลังนี่ครับบอลเดี๋ยว
ลุยเลยนะต้นลุยเลยค่ะ
ยังสิ รีวิวอีกรอบหนึ่งอยู่พอบ้านใจกล้ากันสิรีวิวว่ามันปู
ก้อยปลาก้อยปลาซุปลุยเลยค่ะลุยเลยลุยเลย โอเค
อืม
นี่น้าแจ๋วเราหมักอื
ข้าวสวยก็มีด้วย
มเอาเลย
ข้าวเหนียวดีกว่า
นะ
ข้าวเหนียวดีกว่า
มา โอเค
น้าแจ๋วเขาชอบ ผักแบบจัดเต็ม
อืม
ลุยเลยค่ะ
เคยอีสานต้องหัดกินไว้
เห็ดกลางๆเห็ดกลางๆอุ้ยนะ
เคยอีสานนะไม่ไม่ระบุนะ
น้าต้นกินได้อยู่บ่ข้าวเหนียวฮะ
อืม
อืม
ข้าวสวยเรามีนะคะหุงข้าวสวยอยู่ได้
ชอบข้าวเหนียวมากกว่า
มาอุ้ยนึกว่าอันนั้นละกินข้าวสวยได้แล้วนะต้น เพราะว่าถือใจ เมื่อนี้กินข้าวเหนียวข้าวเหนียว
ไม่ บ่วงหมดเท่า
นี่
น้ำแต่ตอนครับผมเด้อ เอฟ ซี ฝีมือ
ลุยค่ะนะต้น
ยายจ๋าเป็นเจ้าไหนรอบมันนี่ครับ
ถ้าคมๆก็อย่าแปลกใจเด้อถ้าจะใส่ดีไป ใส่ดีไปนิดหนึ่ง
อันนี้ลาบยังเป็น ตาจ๋าเนี่ย
ก้อย ก้อยปลา
กล้วยปลา
ปลาน่าแจวตึกบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเลย
อืม
ปลา
เอาแต่เพี้ยนมาแต่เพี้ยน
ปลาตะเพียนปลาก้างฮะนะจ้ะปลาก้างปลาก้าง
ครับผม
ป้าจ๋าก็เลยจำยังนะแจวมันสิบ่นะนะต้นลุยลุยกินให้แซ่บเด้อให้ เอฟ ซี น้ำลายอยากอันอยากกินน้ำอยากเข้ามากินน้ำเด้
อือหือ
มันปูนะครับเด้อ
กินแล้วมันจะนะต้นถ้ากินกับพวกนี้มันจะออกหวานหวานค่ะมันจะออกหวานหวานปลาแรมปลาแรมตักเลยค่ะ
ที่เด็ด
เพราะมันยังเหนียวอยู่บ่เฮือกระลายน้ำอยู่ดิ
อืม
อืมอร่อยครับ
ไก่
เข้ากันได้ดีบ้าง
นะจ๋าไม่ทำเข้มข้นนะนะต้นวันนี้
ที่ลองมันปู
ครับ
ลดลงเยอะเลย
ข้างหลังนี่ปลอด
อืม
ปลอดสารแน่นอน
ลดเผ็ด
มันจะหวานลิ้นๆคำแรกจะหวานหวานนิด
กินเยอะๆพักนะคนจอย ก็บอกว่านะแจ๋วกินน่าแซ่บน่าอร่อย
อืม
สามหนุ่มสามมุมค่ะเลือกได้ <laughs>
ขออนุญาตใส่มือเลยครับเด้อ
ใส่มือจะใส่มือเด้อมื้อนี้กินข้าวเหนียว
อืม
ใส่มือใส่มือ
นังแหบ
ล้างแล้วนะครับมือ
อืม
แมน
อร่อยสบู่ตาเชื่อยังคัก
บอใส่มือนี่แหละมันแซ่บมันแซ่บ
ที่เด็ดที่เด็ด
ไม่แซ่บ
โอ้ยังหลาบปลาตองนะ
ขูดไว้ว่าสิเฮ็ดห่อหมกกับบ่ได้อันนั้นว่าสิเฮ็ดกับข้าวสู่
อืม
อันพี่น้องนะแจวกับ เวลาเพิ่นนัดก็จักนัดกันเวลาใดบุ บ่ายโมง
พอบ้านใจกล้ากินเบิดนี่เขากับย้ายจ๋าว่าให้ไปเล่นบ้านน้องมาเล่นวัดว่าท่าน
นะแจวตลาดตัวนี้เขาบ่ให้ไปเด้
นะ
เออ
อ๋อ
เออก็เลยบ่มีเฮาต้องรอ
อืม
ตลาดที่เจ้าพาข้อยไปประจำในเมืองอะ ก็เลยเพิ่น
นี่ดีสมุนไพร
ทำความสะอาดน่ะนะ
ดี กินกับคั่วกิ้งนี่อร่อย
พ่อยอยู่บ่พ่อยหรือเหนียว
พอดี กรุบกริบ
ประมาณสามน้ำโอ้ยลูกน้องพ่อบ้านก็ดี
อืม
เออพ่อบ้านว่ากินข้าวเหนียวแบบนี้แม่ใครแน่วะ <laughs> มันได้ตุ้ย มีผักลวกกะหล่ำลวกเด้อยายจ๋ากะหล่ำลวก นี่เอาคำมักตูม <laughs> เราเคยสกลคำมักตูม เออเราว่าให้กินข้าวอันเจ้าบ่ถนัด อันนี้ก็เคยโคราช
อืม
อืมไข่อีสานไข่อีสาน
เคยอีสานโอ้
อืม
ผมโสดครับ
อืม
แล้วผม
<laughs>
นี่โสดด้วยครับเด้อ
โอ้ลูกน้องพ่อบ้าน
อันนี้ แอดมินตากล้อง
แม่นจ้ะ
พ่อบ้านใจกล้าด้วยครับต่อไปกัน
แม่นจ้ะแม่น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 
นี่แหละ
นี่
ตากล้องมือกล้องเขา
แม่นจ้ะ นี่
ผู้สั่งสรรค์คลิปต่อไป
มือมิกมือมิก
แม่น
อืมไม่มี
แม่น ลุยเลยค่ะลุยเลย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 ค่ะ ลุยเลย กินเลยค่ะคำใหญ่ๆคำใหญ่ๆข้าวยังหลายอยู่เด้อนะแจว
ครับ
นะแจวย่านแต่เอออืดนะแจวนะเบิ่งย่านแต่บ่หล่อเพิ่นว่าค่ะ
ห่วย
ผู้สาวต่างประเทศแซวอยู่เด้อ พ่อยดีอยู่บ่น้ำใจตอนประจา
อืม
อืม
ก็ บ่ได้ใส่อันกะเพราก็บ่ได้ใส่เด้อเนื่องจากอยากให้มันเป็นรสชาติบ้านเฮาหั้นนะ ก็เลย
ใหญ่ทีมงานฝ่าเมื่อก่อนนะ
เออ ที่จริงก็ยังมีน้องน้องนาแจวมามันก็เลย
ไม่พยายามกันปะ
บ่ได้อันนั้นเพราะเครื่องครัวป้าจ๋าบ่ครบหั้นนะป้าจ๋าก็บ่ได้เฮ็ดสู่เพิ่นกินเพิ่นบ่ทอดปลา
ไม่ได้ตลาดตอนสอง
ทอดปลา มีหนุ่มๆมาเฮ็ดคลิปให้
อืม
อืม
ป้าจ๋าเด้อมื้อนี้ฮะ
ดีครับเนี่ย เข้ากันเลยดี
ได้คลิปงามคักเลยล่ะ ลุยกันนะต้นลุยลุยลุย
หวานแบบ เดียวตอนนี้
กะหล่ำก็บ่กินสดเด้อลวก
จ้า
ช่วงโควิด
แต่ว่ามันปูกินสดได้เลยจ้าเด้อ
มันปูนี่ปลูกเอง
แค่พอบ้านใจกล้ากันรีวิวกัน
บ่ได้อันนั้นเลยเนาะ
ช่วงนี้ยัง
บ่ได้ไปบ่ได้ไปอันนั้นเลยเพราะว่า
นี่นี่อยู่
มันสิปะหม้อน้ำใต้ต้นไปบ่ได้หั้นนะย้านมันไหม้ป้าจ๋าย้านมันไหม้ก็บ่ได้เฮ็ดไฟแรงแต่ก็ย้าน กินแซ่บๆแจ่วแหวว
อืม
<laughs> ตุ้ยแน่พักนะตุ้ยพักไปเบิ่งแน่ครับลาบบ่มีไฟปากเลยประจาบังคับ
นิ้วขอบุฮะ
อืม
เออบังคับว่าอันให้มันแซ่บนะ <laughs> บ่เด้อนี่กะ
ชอบเจอน้องเขาเที่ยงเขาบ่ได้เน้นไปเนาะ
อืม
ลุยลุยเออเด็ดเอาแบบยอดๆมาเลยนะแจวบ่ได้ดูแลมันเฮ้ยข่อยมันก็เลยเป็นหลายเกินไปเลยเด็ดเอาแต่ยอดๆมา
อืม
มันจี้โหดจี้โหด
เลย แต่ถ้าตามร้านนี่เขาเฮ็ดเอาใบออกห้ามๆจักหน่อยได้ให้เฮากินเห็นบ่เฮาไปอันนั้นฮะ
อืม
มันก็มันๆไปอีกแบบนึงเด้เออ
อันข้าวแกงใต้มีตลอดมีมีตลอดเลยแกงใต้
แม่นแม่นแม่น จักมักบ่มักไปใต้โลด
เอามาจากหลังสวนครับจากชุมพร
เออโหนโอ้ยพ่อบ้านยำผักตุ้ยๆแน่กินให้อร่อยลุยจัดจัดนะต้นข้าวสวยก็มีแต่บ่มีอันน่ะบ่อยากเผ็ดปานใดบ่ฮึลาบ
พอดีพอดีครับพอดี
เออ
เฮ็ดหลายกับพ่อว่างกับกิน
ถ้าปกติหลายแบบเด้อหลายแบบเด้อเพิ่นเฮ็ดอาจบางคนก็สิแบบซอยซอยซอยอันพริกเป็นพริกหลอแม่นบ่เฮ็ดแบบ
หลายบ่ได้ ลูกโดดครับผม
เออลูกโดดลูกโดดลูกโดดอื้อยายจ๋าเว้าอยากเพี้ยนอีกแล้วนี่แบบนี้เลยจ้ะนี่
อย่าเปลี่ยนส่วนนะ
ให้เบิ่งชัดๆเลยจ้ะ
ส่วน บ่คัก
ป้าจ๋าคั้นใส่อันใส่ส้มก่อนแต่ว่าบ่ใส่หลายเพราะว่าสิมาใส่ดีให้มันออกขมปะแล่มปะแล่มมันนะถ้าขมจัดกะ
นี่ ช่วงนี้กินสุกนะครับเด้อตับสุก
อืม ถ้ากินจัดก็
ก้อยมดแดงกับ
เออบ่ได้เข้าไปสวนป่าไผ่มีรังมดแดงไหมคะน้าต้น
ยัง
มีครับ
โอ้ยจากมือเด้อป้าจ๋าสิไปอันนี้ให้น้าแจ๋วเราตึกป่ามื้อนี้เพิ่นก็ตึกมึง
อืม
<laughs> ว่านแหก็บ่แตกโอ้ยป้าจ๋าเสียดายบ่ได้ถ่ายเด้
เคย เคยอีสานวันแหบ่แตก
<laughs> ว่าน
ได้แต่ปลา
สู้
เออ
สู้หนุ่มโสดบ่ได้
โอ
อืม้
ยน้าต้นได้ตัวง่ายเอ้ยเอ้ยยำผักคำใหญ่ๆตุ้ยๆกินได้เบิดเด้อจ้ะเด้อแต่ก็ยังบ่ได้ครบทีมเลยเนาะทีมไก่ใหญ่เพิ่นก็ช่วงนี้ก็หน้าที่สิพักก็สิพักแต่บ่ได้บ่ได้วิ่งลุยเลยจัดเต็มจัดหนักกล้องก็อยากใส่ๆนิดนึงเด้อไอ้โทรศัพท์ประจาก็อยากใส่ๆนิดนึงเด้อเสียงก็อยากเข้า
ปล่อยปลาปล่อยปลา
อืม
ป้าจาก็ยังบ่เก่งบ่เป็นปานใดเด้อจ้ะเด้อ
อือหือ
มื้อนี้ขายสามยังเหนียวบ่เหนียวแห้งบ่
พอดีพอดี
นิดหน่อยนิดหน่อย
สามน้ำสี่โอ้ยสี่น้ำอยู่ได้แล้วป้าจาก็มาอ้อมอีก
อืม
ถาม
คนแก่ไง
เออ
อืม
ถามอันเขาน่ะแจวนะต้นนะ
คนแก่เคี้ยวไม่เคี้ยวไม่ออก
เพราะว่า
วันนี้เดียว
ก็เฮ็ดไฟอ่อนเติบ
อืม
ใส่สมุนไพรพร้อมเด้อ
เอิ้นเจ้า
ใส่สมุนไพร
ตอนเที่ยงกับแบบไม่ได้
สมุนไพรแซ่บๆกินเลยนี่
วุ่นวาย
เอ้ยที่จริงนะแจ๋วหาตั้งใจเออ
ครับ
เพื่อน้องมาส่งรถเพิ่นสิได้กินก็บ่ได้กินเพราะว่าประจาบ่มีของ
น้ำไต่ตอน
บ่มีเครื่องหั้นนะบ่มีเครื่องเคียงที่สิมาเฮ็ด มันมีแต่โจโลค่ะตะไคร้ใบมะกรูดอิหยังก็ยังบ่มี เพราะว่า
ผักบ่ได้มี
เออตะไคร้หักก้นไปเบิดแล้วเนาะ รอเฮียเพิ่นสิปรับปรุงหน้าดินแล้วจะให้ปลูกหั้นนะ
อืม
ถ้าปลูกแล้วเราก็สิได้มีผัก ผักกินโดยที่บ่ต้องไปตลาดนะ
นี่ไก่บ้านของแท้เนี่ย
อ่า
ร้อยเปอร์เซ็นต์
<laughs> ร้อยเปอร์เซ็นต์
รอรอเมื่อวานสอยซะ
อ่า
อืม
น้าแจวกินน้ำกินน้ำนางเอกน้าแจวว่าค่ะ
อืม
ฮะ
นาน กินน้ำนางเอกได้มื้อนี้ค่ะบ่มีน้ำชาเด้อบ่กินน้ำชา
จ้า
<laughs> บ่กินน้ำชาได้
บอก
เออได้
ครับผมครับผม
อ่า
เอ๊ะ
แต่เฮาบ่อยากเอาไปซื้อ
อันนี้น้ำตัวโกงครับ
<laughs> น้ำจะเกิน
แอมยังไรเนี่ย
น้ำโค้ก
อืม
สปอนเซอร์ของเขาแล้วอย่างนี้
เอ
โอ้ย
อสปอนเซอร์ต้องเข้าแล้วเด้อมีทั้งน้ำนางเอกมีทั้งน้ำอันโคกน้ำเป๊ปซี่ <laughs> แซวกันเว้าหยอกกัน ลุยลุยลุยน้าแจวคือสิไปล้างมือแล้วเพราะ คือไปล้างมือแล้ว ข้าวเฮายังเยอะ
ไปเอาพริกมา
ฮะ อีหยังก็
อิ่ม
โอ้ย
นึกว่าไปเอาพริกลูกโดด
อิ่มก็มานั่งอันนี้เลยเอออิ่มก็มานั่งแอมแปะหมู่เลยบ่ได้บ่ได้
นึกว่าไปเอาพริก
เออ
อีกอย่างโอ้ย
ลูกโดด
แซ่บอยู่เด้
กินเลยค่ะนาต้นกินเลย
ต้นจัดเต็ม
อืมกินเลยไม่ต้องเกรงมันยังอยู่นะคะน้ำใส่ตอนนี้ยังเป็นเครื่องหม้อโพ
อ่า
โอ้ยกกดดันแล้วมันเนาะ
เออ บ่แล้วย่านนาต้นแบบเกรงใจแบบเนี้ยนะ
ก็ให้เวลายืดเวลาพักนี่
กลัวเกรงใจกลัวเกรงใจป้าบ้านกินแซ่บๆลุยเลยค่ะ
โอ้ถึกนี่ถึก
น้าแจ๋วเจอข้าวเหนียวไปบอกว่าอิ่มแล้วว่าซั่น
ถึกใจเยอะมันเนี่ย
เอ อ กินเล่น พอดีแล้วนะแจ๋วเมื่อตักเมื่อนำน้ำไปตอน
อ่า
อืม
เนาะเออ มื้อเช้าผัดเสือหิวได้ครับ
อืม
พรุ่งนี้เช้าอุ่นกิน
เออเพราะว่าน้าแจ๋วสิไปฝั่งพุ่นไปหอหอพักใกล้ที่ทำงานฝั่งพุ่น กะ สิได้เอาน้ำใจตอนไปกินน้ำ เพื่อ ประหยัดไปอีกหนึ่งเช้าเพราะมันหลายได้จะไก่อ้วน
ปีใหม่แล้ว safety safety
ไก่ตีหม้อ <laughs> น่าจะน่าจะว่า save save save
ดีเยี่ยม
เออกินกินของอยู่บ้านปลาก็อยู่ซะ ปลาก็อยู่ซะ กินเลยนะคะกินแซ่บๆเลย เอฟ ซี เฮาก็มักเพิ่นก็กินคือกันกินแบบแซ่บๆคือกัน
โอ้เคยอิสานคือเราไว้เถอะเนาะ
อืม กินเลยค่ะนะต้นกินโลดเด้อไม่ต้องเกรงใจ <laughs> นะต้นสิละอายกินหลายๆคลิปเพิ่นก็กินคือกันกินแซ่บๆแบบนี้มื้อนี้บ่ตำบักหุ่งเนื่องจากมีลาบมีลาบมีน้ำใต้ตอนแล้วยกเว้นยกเว้นซะมันสิได้แซ่บๆแซ่บซวงป้าจ๋าขอบคุณ เอฟ ซี เด้อจ้ะเด้อขอบคุณ เอฟ ซี ขอบคุณ เอฟ ซี ให้หน่อยเด้อพ่อบ้าน
ครับผมขอบคุณ
เออ
เอฟ ซี
แม่
ที่กดไลค์
กดแชร์
กดแชร์กดติดตามนะครับผม
แม่นจ้าแล้วก็ขอบคุณพี่ๆน้องๆที่ให้กำลังแรงใจป้าจ๋ามา
แมนทุกทุกกำลังแรงใจล่ะ
มาเรื่อยๆแล้วก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆฮะนะจ้าบ่บ่เคยลดเลยป้าจ๋านะขอบคุณมากๆเลยจ้าที่มันหลั่งไหลมาเรื่อยๆแม่นจ้า
อันนี้ มีมีคลิปใหม่ออกมาเรื่อยๆนะส่วนมากกันช่วงนี้ก็สิกินข้าวถ้าส่วนหลาย
กินข้าวแล้วก็คลิป
บ่ได้ไปใส่
หลวงพี่หลวงพี่ส่งมาให้เนาะจ้ะเนาะเป็นคลิปแบบเพื่อใครอยากทำบุญบ่ได้ไปทางใดแบบนี้นะจ้ะป้าจ๋าบ่ได้มีการบังคับกันเด้อจ้ะอยากให้เบิ่งว่าอันเพื่ออยากกันไปทำบุญอีหยังแบบนี้ฮะนะจ้ะก็เลยเอาเก็บมาฝากพี่ๆน้องๆ
ครับครับ
ถือว่าเพื่อเบิ่งแล้วมันมีความสุขทางใจกะเนาะเป็นทางเลือกที่อยากให้เบิ่งนะจ๊ะคลิปถือว่าคลิปดีๆเนาะป้าจ๋าเก็บมาฝากเป็นหมู่บ้านของป้าจ๋าเองเด้อจ้ะแล้วก็บ่ได้ว่าว่าอ่าสีมาให้ผู้นั้นผู้นี้จังซั่นจังซี่ป้าจ๋าอยากเอามาให้เบิ่งนะจ๊ะกับบ้านป้าจ๋าก็แบบนั้นแหละแบบถ้าป้าจ๋าไปป้าจ๋าก็สิถ่ายให้มันชัดๆกว่านั้นอีกอีกรอบนึงเด้อจ้ะเด้อไปจ้า
คนเดียว ครับผม ครับผม
พ่อบ้านลาเลยดีกว่าเพื่อสิได้อันนะ
เนี่ยนะครับ รู้สึกว่าจะอิ่มแล้ว
เนาะ แม่นจ้าละอันสิได้อันเจอกันมื้อใหม่มื้อหน้ามื้อในเด้อจ้าเด้อ
ใกล้แล้ว ครับผมครับผม
อยู่ดีมีแห้งสุขสุขคนโรคภัยสู้ๆสู้ๆขอบคุณค่
ครับผม ขอบคุณคร
ขอบคุณครับ
ะ
ับ